สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับ Kangpikbin ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมขอส่งต่อโพสต์ของแม่เพ็ญที่โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ช่วงก่อนเที่ยงคืนเป็นการโพสต์อธิบายสายแซะให้เข้าใจในบริบทแม่เพ็ญแม่น้องลีโอมีไว้เพื่อทำอะไรโพสต์แรกมีแคปชั่นว่าเฟซส่วนตัวนะจะมาห้ามเราโพสต์นั่นนี่ทำไมหรอเรารักลูกเราเราก็โพสต์ลูกเราสิจริงป่ะงงเลยอ่ะอันนี้เห็นด้วยเลยครับเราไม่ได้โพสต์ในทางที่ทำให้คนอื่นเสื่อมเสียหรือเสียหายและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางของการโปรโมทศิลปินที่เราดูแลอยู่ด้วยนะครับและอีกหนึ่งโพสต์แม่เพ็ญยังคงอธิบายเกี่ยวกับการโพสต์ที่มีใครบางคนสงสัยมามีข้อความว่าแรกเริ่มลูก3 ขวบแม่ก็โพสต์ลูกตัวเองนู่นนี่นั่นเรื่อยมาไม่เคยขาดพอ11 ขวบเดินสายประกวดหรือลูกเปิดหมวกช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวเราก็โพสต์มาตลอดพอลูกเข้าค่ายแล้วเราก็ยังคงอัปเดตแต่ละงานที่ลูกได้ไปเหมือนเดิมเสมองงมากมาแซะมาห้ามโพสต์อะไรล่ะคะเฟซเขานะคุณกล้ามากและนี่ก็เป็นโพสต์2โพสต์ของแม่เพ็ญที่ออกมาอธิบายสายแซะให้เข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ